นี่ ถึงแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้น้องนอตตี้มาช่วยปู่นะครับ ช่วยปู่รดน้ำดิน เพื่อให้ดินนุ่มดินร่วน ปู่จะทำแปลงผักเพื่อปลูกผักนะครับ ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าจะเอาผักอะไรมาลง แต่เราก็ทำดินไว้ก่อน เตรียมดินไว้ น้องนอตตี้หันหน้ามาสิ เก่งมากเลยครับ นี่สวน เปร เถียงนา นั่งเล่นของเราบรรยากาศ มีมะเขือด้วย มีหลายลูกเลย ก็ปลูกตะไคร้หน้าบ้าน อันนี้โครงการสร้างบ้านของเรา บ้านหลังที่3ไม่ใช่หลังที่2
โอนไหม โอ้ยไปหันแม่เออ
<laughs> ช่วยปู่หรือกวน
หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวไปเอามองหันดีกว่า
ปู่กันแน่เนี่ยฮะ
ดินมันแกนดีละคน
ช่วยปู่หรือกวนฮะ เอา <laughs> ระวังนะ ระวังจอบนะครับ นอตตี้ นอตตี้ถอย ถอยก่อนครับ ระวังจอบปู่
ขอล้างปากหน่อย
เดี๋ยวลื่นล้มนะครับ ระวัง เดินไปข้างหน้าอีกครับ เบบีเก่งมากเลย
โอ้ยเยอะน้อย
บรรยากาศสวน
เออยับไปพุ่นละ
บ้าน
ไปเรื่อยก็เออ อะไรเฮ็ดสันละ
ต้นมะม่วง ข้างหลังเป็นทุ่งนา บรรยากาศดีมากค่ะ ตอนเย็น รดน้ำตะไคร้ด้วยครับ
เปียกก็ช่างแต่ สกปรกนิดหน่อย
สกปรกนิดหน่อย เดี๋ยวก็ล้างเนาะ
เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำ
ครับผม เด็กช่วยงานปู่เด็กเก่งมากเลย
เริ่มมาเยอะแล้ว
เออเกี่ยวไปพุ่นละเออไปพุ่นละเออหดไปพุ่นละ
เติมน้ำต่อ
หดไปพุ่นละเออ หดไปพุ่นละ
เก่งจัง ระวังลื่นนะครับ
ครับ
เอา bye bye หน่อยครับ bye bye คุณผู้ชม
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ
เงยหน้าดูสิลูก ยิ้ม เออ เก่งมาก